บ่อยๆ หลังจากที่คุณนะคะกำหนดลมหายใจเรียบร้อยแล้ว ให้คุณในจิตของคุณในภาพในจินตภาพที่เกิดขึ้น เห็นแสงสีทอง ส่องมาจากฟากฟ้า แล้วก็พุ่งมาที่ตัวคุณ พุ่งมาที่ร่างของคุณ พุ่งมาที่ศีรษะของคุณ แล้วก็เห็นแสงนั้นลายล้อมคุณ ล้อมเป็นวงกลม เป็นแสงสีทอง ออร่า แล้วห่อหุ้มคุณไว้ ห่อหุ้มคุณไว้ เป็นแสงแห่งความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดี แสงแห่งคุณงามความดี ที่มาห่อหุ้มร่างกายของคุณ คุณสามารถนำแสงนี้ไปยังผู้อื่น ไปยังลูกของคุณ ไปยังสามีของคุณ ไปยังภรรยาของคุณ ไปยังพ่อแม่ของคุณ ไปยังญาติพี่น้องของคุณ ไปยังทีมงานของคุณ ไปยังคนที่รู้จักคุณ ให้แสงนี้เหมือนแบบ คือพุ่งมาที่เราใช่ไหมห่อหุ้มตัวเรา แล้วก็ให้แสงเนี้ยพุ่งไปที่ลูกเรา แล้วห่อหุ้มลูกเรา ห่อหุ้มทุกๆคน ห่อหุ้มทุกคนที่คุณปรารถนาดีกับเขานั่นแหละ เป็นแสงของความรักความเมตตา ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย คุณใส่สภาวะเหล่านี้เข้าไปเลย และพวกเขาเหล่านั้นก็มั่งคั่งร่ำรวย โค้ชแพมจะเริ่มที่ตัวเองก่อน แล้วก็ครอบครัว แล้วก็ไปยังทีมงานทุกๆคน แล้วก็ส่งสภาวะจิตเนี้ยไปยังลูกศิษย์ทุกคน หรือผู้คนทั่วโลกคุณสามารถส่งให้กับคนที่คุณไม่รู้จักคุณก็สามารถทำได้ นี่คือการแผ่คุณงามความดี แผ่สิ่งดีงามออกไปในหัวจิตหัวใจเรา และคลื่นพลังงานความรักความเมตตาเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้คุณเป็นดั่งเทพ เป็นดั่งผู้ที่มีคุณงามความดี เป็นสิ่งดีงาม ที่เราได้มอบให้กับทุกๆคนที่รู้จักเรา และสภาวะนี้ก็จะอยู่กับเราตลอดไป เวลาคุณนั่งหลับตาโค้ชแพมอยากให้คุณยิ้ม เพื่อสื่อถึงความสุข และสมองของเราก็จะสร้างขึ้นความสุข และคุณจะเริ่มเบา แล้วคุณก็ค่อยพาตัวเองเข้าไปในสิ่งที่ตัวเองต้องการ